สวัสดีครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวิชาอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นรายละเอียด ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งจัดทำโดยกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสำคัญของอุตสาหกรรมสีเขียว และข้อกำหนดของอุตสาหกรรมสีเขียวกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับที่จะพูดถึงความสำคัญเนี่ยผมอยากให้ดูคลิปการบรรยายของ ดร.สุรเกียรติศาสตราจารย์พิเศษนะครับดร.สุรเกียรติเสถียรไทย ซึ่งท่านได้บรรยายไว้ในการประชุมหารือการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ท่านเป็นอดีตนายกสภาของมวทรอีสานนะครับ ปัจจุบันก็เป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ซึ่งท่านได้พูดถึงความสำคัญของภูมิรัฐศาสตร์ของโลกนะครับ เล่าให้ถึงความสำคัญว่าเหตุใดเราถึงจะต้องสนใจในเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วผมก็ มาที่คลิปในส่วนที่เป็นหัวข้อ 1.5 ที่เป็น Green Economy นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึง Green Industry ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดน่าจะอยู่ที่ประมาณนาทีที่ 23 เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ
นี้ทำไมจะต้องมาตื่นเต้นกัน มันตื่นเต้นกันด้วยสองสาเหตุนะแล้วมันจะเป็นเรื่องจริงท่านอธิการโกสิทธิ์ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ drive ในทุกภาคส่วนของโลก ตอน Paris Convention เนี่ย จีนไม่เอาจริง อเมริกาก็ไม่เอาจริง แต่พอมาปีนี้ จีนประกาศแล้วว่านโยบาย Green Economy เป็นนโยบายหลักของจีน ท่านสีจิ้นผิงท่านประกาศพรรคเขาประกาศอยู่ในแผน 5 ปี จีนบอกแล้วประกาศแล้วว่าจะหยุด ให้การสนับสนุนทางการเงินกับ Coal Fire Generation กับการผลิตไฟฟ้าโดยถ่านหินที่อยู่นอกประเทศจีนทั้งหมด เห็นไหมฮะ เงินไม่มาละ นโยบายจากเศรษฐกิจระดับ2ของโลกไม่มา อเมริกากับจีนแข่งกันว่าใครจะทำ net zero เป็นเรื่องคาร์บอน เพราะฉะนั้นเมื่อยักษ์ใหญ่สองคนแข่งกัน มันเลยกลายเป็นเรื่องจริง นี่เหตุผลข้อที่หนึ่ง พอ ขอโทษ ในเหตุผลข้อที่หนึ่งนี่เองเหมือนกัน ยุโรปเอง ก็เริ่มออกกฎหมาย เพราะยุโรปไม่ชอบออกกฎหมาย ออกกฎหมายมาแล้วว่า เช่นพวกที่เขาเรียกกันว่า cross border adjustment mechanism ก็คือว่าถ้าผลิตไมโครโฟนอันนี้ แล้วส่งไปขาย แต่กระบวนการผลิตเรามี pollution มากเก็บภาษี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับกระบวนการผลิตของเราให้มัน cleaner แล้วก็ greener ถึงจะไม่โดนภาษี เอาภาษีนำเข้ากับเรื่อง green มาผูกกัน เรื่องที่สองที่เรื่องนี้ทำไมถึงจะเป็นเรื่องจริง เพื่อเรื่องเอกชนครับ อันนี้ท่านอุปนายกกับผมเองนี่ก็ต้องสังเกตว่าเป็น international law enforcement ที่ประหลาดที่สุด บริษัทเอกชนไทยตอนนี้ต้องวิ่งทำ green กันหมดเลยท่านอธิการ เพราะว่าอะไร เพราะว่าธนาคารระดับโลกเนี่ยเขาดูเลยครับว่า you มีแผน zero carbon หรือเปล่า การผลิต you green หรือเปล่า ผมคุยกับผู้บริหารที่ทำเหมืองไม่อยากเอ่ยชื่อบริษัทเขา ระดับระหว่างประเทศเลยนะไม่ใช่ในประเทศไทยเท่านั้น เขานั่งให้คิดกันเลยว่าจะทำ ESG ยังไง Environment Social Governance เพราะอะไร เพราะแบงค์ที่ให้เขากู้ ขอดูแผนในเรื่องของ green ฮะ ขอดูแผนถ้าคุณไม่มีแผนเรื่อง green ผมไม่ให้กู้ อันที่สองก็คือว่า asset management กองทุนบริหารสินทรัพย์ใหญ่ ๆ ของโลก BlackRock อะไรต่ออะไรทั้งหลายพวกนี้ จะซื้อหุ้นบริษัทอะไรต้องดูว่าบริษัทนั้น green หรือเปล่า ดังนั้นเห็นหุ้นไทยขึ้นทีลงทีเนี่ย มันเอามาแค่0.1%เนี่ยหุ้นไทยก็ขึ้นปื๊ดแล้วเพราะกองทุนพวกนี้มันแสนแสนล้านกองทุนหนึ่ง แล้วคนที่มันเอาเงินไปลงในกองทุนพวกนี้อย่างวอร์เรนบัฟเฟตอย่างเงี้ยบิลเกตอย่างเงี้ย มันสนใจเรื่อง green เพราะฉะนั้นถ้าบริษัทไหนไม่ green หุ้นไม่ขึ้นเขาไม่ซื้อ ใช่ไหมอันนี้ก็พูดลับหลังเขาคงไม่ผิด EA อย่างเงี้ยพลังงานบริสุทธิ์เงี้ยเขาได้รางวัลเขาขึ้น ESG เขาขึ้นในเรื่องนั้นเรื่องนี้หุ้นก็ขึ้นปุ๊บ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 ตลอดเวลา เพราะต่างชาติมองมาแล้วบริษัทนี้ใช้ได้ นี่คือ enforcement ฮะนี่คือสภาพบังคับของกฎหมายที่เกิดขึ้นมา เพราะผู้ให้กู้ และผู้ลงทุนของทั้งโลก เพราะฉะนั้นสองอย่าง มหาอำนาจสองคนและยุโรป เอาเรื่อง green จริงแล้ว กับสองภาคเอกชนกันเอง บังคับกันเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ climate change เรื่อง green เรื่องอะไร ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ lip service ไม่ใช่เป็นเรื่องที่พูดพูดกันไป นะเราก็พูดพูดกันไปเหมือนกัน เราก็ทำมันนะ แต่ว่าเราก็พูด Green University อะไรกันไป แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ลงมือลงไม้กันอย่างรุนแรง แต่เวลานี้จะเห็นว่าทุกคนจะลงมือลงไม้เรื่องนี้กันอย่างรุนแรง เทคโนโลยี advancement เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมษาที่เราพูดกันมา
เห็นไหมครับ ท่านสุรเกียรติก็ให้ความสำคัญถึง Green Economy นะครับ แล้วก็พูดถึงความสำคัญแล้วก็ที่มาของการเกิด Green Economy เกิด Green Industry ขึ้นมานะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราเข้าไปค้นใน Google นะครับ เข้าไปที่ Green Industry ซึ่งเป็นของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องค่อนข้างมากนะครับเขาทำไว้เป็นเว็บไซต์เลยสวยทีเดียว ลองเข้าไปอ่านรายละเอียดดูนะครับ ก็ในหน้าแรกเกี่ยวกับโครงการกิจกรรม โครงการค้นหาโรงงานสำหรับผู้ประกอบการข่าว แล้วก็ผลงานของ Green Industry ที่เป็นระดับ 4 ระดับ 5 ระดับ 4 ระดับ 5 คืออะไรเดี๋ยวค่อยพูดถึงกันนะครับ แต่กระทรวง อุตสาหกรรมเนี่ยได้ออกคู่มืออันหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นคู่มือที่สำคัญเลยนะครับ คือคู่มืออุตสาหกรรมสีเขียว เพื่อให้อุตสาหกรรมในทุกระดับเนี่ยได้นำ คู่มือนี้ไปใช้ แล้วก็พัฒนาตัวเองจากระดับที่ 1 เหมือนที่ท่านสุรเกียรติบอกเห็นไหมครับว่าจะต้องมีนโยบายมีอะไรขึ้นมาไล่เป็นอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 4 อันดับ 5 ไล่ไปเรื่อยๆ โดยในคู่มือนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องความสำคัญอยู่เหมือนกันคล้ายๆ กับที่ท่านสุรเกียรติพูดถึงเลย นะครับ อันนี้คือที่ผมพูดเนาะว่าเป็นแนวทางสำหรับผู้ประกอบการทุกขนาดทุกประเภทเลยนะครับ ที่ให้ความสำคัญนะครับ ต่อการขอการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียว ซึ่งของประเทศไทยแบ่งเป็น 5 ระดับ แล้วเขาก็มีการนิยามศัพท์ไว้ให้ในนี้นะครับ ว่าเป็นอะไรบ้างอันคู่มือนี้จะเป็นตัวช่วยในการทำระดับ ของอุตสาหกรรมสีเขียว อย่างที่ผมพูดนะครับว่าเขาจะพูดถึงความเป็นมาของอุตสาหกรรมสีเขียวก่อน เขาพูดถึงปฏิญญาโจฮันเนสเบิร์กนะครับที่ว่าด้วยการพัฒนาอันยั่งยืนอย่างเงี้ยนะครับ พูดถึงปฏิญญามะนิลานะครับ พูดถึง Paris Agreement เป็น ข้อรับรองการตกลงท่ากรุงปารีสนะครับในการประชุม COP 21นะครับที่ก็พูดถึงกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เพิ่งมีการประชุม COP ที่ 26 ที่ผ่านมากันนะครับที่ท่านสุรเกียรติพูดถึงนะครับ เดี๋ยวผมไปดู COP 26 นี่คือปัจจุบันนะครับ วันนี้วันที่ 15 เดือน 11 นะครับ 15 พฤศจิกายน 2564 นะครับ พูดถึงเรื่องภาวะโลกร้อนนะครับ ในการประชุม COP 26 COP ก็มาจากคำว่า Conference อยู่ตรงไหนนะ Conference เดี๋ยวผมหาก่อน Conference of the Parties นะครับ ซึ่งเขาอาจจะแปลว่าการประชุมสมัชชาประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับพวกคาร์บอนไดออกไซด์โลกร้อน climate change เหมือนที่ท่านอดีตนายกสุรเกียรติพูดถึงนะครับ ก็เหมือนในคู่มือเมื่อกี้เนี้ย นะครับที่พูดถึง COP แต่นี่ตั้งแต่ COP ที่ 21 ที่เขาให้ความสำคัญเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิ ซึ่งจำกัดว่าไม่อยากให้มันเกิน 1.5 องศาเซลเซียส ไม่งั้นโลกนี้คงประสบปัญหาแน่นอน ด้วยบริบทในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ทำให้ ประเทศไทยเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับเรื่อง green นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Green Economy และกระทรวงอุตสาหกรรมก็ต้องพัฒนาคู่มือออกมา เพื่อให้อุตสาหกรรมทั้งหลายแหล่ได้ปฏิบัติตามเป็น Green Industry อุตสาหกรรมสีเขียวขึ้นมานะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมุ่งเน้นแต่การสร้างความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ จนบางครั้งอาจละเลยทางด้านสิ่งแวดล้อมไป เดี๋ยวนี้ก็พยายามสร้าง balance สร้างสมดุลนะครับ ให้พูดถึงการพัฒนาที่มันยั่งยืนมากขึ้นนะครับ ในพูดถึงในมิติต่างๆ เช่น มิติเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มิติเชิงพัฒนาสังคม แล้วก็อุตสาหกรรมในมิติที่เป็นเชิงการสร้างการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนของสังคมด้วยนะครับ ด้วยบริบทเหล่านี้มันก็เลยทำให้เกิด Green Industry ขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริบทของภูมิศาสตร์ ภูมิทางเศรษฐศาสตร์นะคะที่เป็น Asian Economic Community นะครับ เหมือนที่ท่านนายก อดีตนายกสุรเกียรติให้ความสำคัญนะครับเป็นพวก BRICS บราซิล รัสเซีย อินเดีย China and South Africa อย่างเงี้ยนะครับ ภูมิรัฐศาสตร์ ภูมิประชากรศาสตร์ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ด้วยบริบทแบบนี้เราก็จำเป็นที่จะต้อง ปรับแนวคิดใหม่นะครับ ให้เป็น Green Economy Green Industry ขึ้นมานะครับ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้นะครับ จะเปลี่ยนแปลงตามบริบทใดบ้าง ในหนังสือในคู่มือเล่มนี้เขาก็จะมีพูดถึงนะครับ เช่นเป็นการผลิตที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและสังคม ต้องเป็น low carbon society นะครับ ต้องเป็น climate resilience society นะครับ ต้องเป็น green growth industry อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ผมไม่อยากเสียเวลาในการอ่านนะครับ ได้แต่เน้นคำไว้ให้ เราสามารถไปติดตามในคู่มือพวกนี้ได้นะครับ ข้อที่2นะครับ เป็นการแข่งขันของอุตสาหกรรมที่มุ่งเน้นการสร้างการยอมรับในเรื่องมาตรฐานเหมือนที่ท่านสุรเกียรติพูดเลยใช่ไหมครับว่า บริษัทนี้โรงงานนี้ทำนโยบายเรื่องกรีนกู้เงินได้ ถูกไหมครับ หุ้นขึ้นเห็นไหมครับ พอบริษัทหนึ่งไม่ทำก็ถูกแบนมีเงื่อนไขของภาษีที่ท่านพูดถึงเรื่องการผลิต ที่เป็นไมโครโฟนอย่างเงี้ยถ้าเป็น process ที่เป็น greener cleaner ก็จะได้รับการยอมรับได้รับการลดหย่อนภาษีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาในการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า การสร้างเครือข่ายความร่วมมือนะครับ การเชื่อมโยงการผลิตของเครือข่ายในอุตสาหกรรมนะครับ ตลอดห่วงโซ่การผลิตนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ การสร้างความสามารถหลักเฉพาะด้านที่มีความสามารถ สูงสุดนะครับ การให้ความสำคัญในการบริหารจัดการนะครับ การสร้างรูปแบบการเข้าถึงตลาดผ่านช่องทางใหม่ๆนะครับ นี่คือบริบทที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับของ Green Industry ขึ้นมานะครับ และเขาก็มีเงื่อนไขการส่งเสริมด้วยนะครับ ว่าถ้าคุณปฏิบัติตาม Green Economy Green Industry แล้วคุณจะได้อะไรบ้างนะครับ ในประเทศไทยนี้นะครับก็กำหนดให้อุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ยแบ่งเป็น 5 ระดับ ระดับที่ 1 ก็พูดถึง Green Commitment นะครับความมุ่งมั่นสีเขียว ก็ ให้มีนโยบายก่อนนะครับมีเป้าหมายมีแผนงานก่อนนะครับจากนั้นก็นำไปสู่การปฏิบัตินะครับระดับที่ 2 ปฏิบัติการสีเขียวเป็น Green Activity ระดับที่3นะครับก็ระบบสีเขียว Green System นะครับมีบริหารจัดการทางด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบขึ้นมีการติดตามมีการทำ PDCA นะครับมีการทบทวนนะครับเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับมีการได้รับรางวัลอย่างนี้ได้รับรองมาตรฐานนะครับระดับที่ 4 ก็จะเป็นวัฒนธรรมสีเขียวนะครับ Green Culture นะครับที่ทุกคนในองค์กรเนี่ยต่างมีจิตสำนึกร่วมกันนะครับในการทำให้มันเกิดอุตสาหกรรมสีเขียวขึ้นมานะครับ ปฏิบัติการดำเนินงานปฏิบัติงานต่างๆนะครับสุดท้ายก็จะกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กรนะครับระดับที่ 5 ก็จะเป็นเครือข่ายสีเขียวนะครับก็คือไม่ได้แค่ตัวเองเท่านั้นแต่ว่า พันธมิตรที่เกี่ยวข้องนะครับห่วงโซ่คุณค่าที่เกี่ยวข้องคู่ค้าที่เกี่ยวข้องนะครับก็ขยายความเป็นสีเขียวไปด้วยนะครับ นี่คือ 5 ระดับนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวรายละเอียดมีอยู่ในคลิปนี้นะครับก็เข้าไปพิมพ์คำว่าอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับมันขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มานะครับเหมือนที่ท่านสุรเกียรติพูดเดี๋ยวครูลองเพลย์ให้ดูนะครับลองขยาย
ประเทศไทยมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ตามที่ได้ให้สัตยาบันรับรองปฏิญญาโจฮันเนสเบิร์กเมื่อปีพุทธศักราช
เห็นไหมครับ โจฮันเนสเบิร์กเหมือนกัน
2545 และปฏิญญามะนิลาว่าด้วยอุตสาหกรรมสีเขียว เมื่อปีพุทธศักราช 2552 กระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคม โดยดำเนินการในเชิงรุก มุ่งเน้นในการส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมให้เติบโตและพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อให้เป็นรูปธรรม จึงได้เริ่มโครงการอุตสาหกรรมสีเขียวหรือ Green Industry ขึ้น เพื่อส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมให้มีการประกอบการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสังคมเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ภาคอุตสาหกรรมมีภาพลักษณ์ที่ดี น่าเชื่อถือ และประชาชนไว้วางใจ และเกิดการสร้างเศรษฐกิจสีเขียว ซึ่งจะทำให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมสีเขียวของประเทศมีมูลค่าสูงขึ้นด้วย โดยการส่งเสริมให้สถานประกอบการทั่วประเทศ ใส่ใจในการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สู่การเป็นอุตสาหกรรมสีเขียว 5 ระดับคือ ระดับที่ 1 ความ
เห็นไหมครับอุตสาหกรรมสีเขียวมีอยู่ 5 ระดับนะครับเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆเราคุยกันรายละเอียดส่วนน้อยไปในนี้แล้วนะครับ รายละเอียดต่อมาที่ครูอยากให้พวกเรารู้ก็คือ มาดูนิยามหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับว่าอุตสาหกรรมสีเขียวมันคืออะไรนะครับอุตสาหกรรมสีเขียวหมายถึงอุตสาหกรรมที่ยึดมั่นในการปรับปรุงกระบวนการผลิตและการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องเน้นคำนี้นะครับอย่างต่อเนื่องเพื่อการประกอบกิจการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมพร้อมกับยึดมั่นในการประกอบกิจการด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมทั้งภายในและภายนอกองค์กรตลอดห่วงโซ่อุปทานเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับเห็นไหมครับปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับนี่คือ keyword ที่สำคัญ นะครับ จริงๆมันมีสิทธิประโยชน์อยู่ด้วยเหมือนกันครู ไว้ตรงไหนเนี่ยนี่คือประโยชน์นะครับที่ได้รับนะครับเกิดภาพลักษณ์ในคลิปวิดีโอบอกแล้วนะครับที่ดีนะครับทัศนคติที่ดีต่ออุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับลดการใช้ทรัพยากรพลังงานประหยัดต้นทุนการดำเนินการนะครับนั้นมันไม่ใช่แค่สิ่งแวดล้อมดีตัว industry ตัวอุตสาหกรรมเองก็ดีด้วยเพราะว่ามีการลดใช้พลังงานถูกไหมครับ อันที่3นะครับเป็นการสร้างโอกาสทางการตลาดอันนี้ชัดเจนท่านสุรเกียรติท่านก็ได้เน้นย้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสิทธิประโยชน์ของอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับนี่คือข้อสรุปได้ใบรับรองนะครับถ้าเป็นระดับที่1นะครับได้รับโล่นี่4 5 ขึ้นไปถึงจะได้นะครับขอใช้ตราสัญลักษณ์อุตสาหกรรมสีเขียวนี่ได้ตั้งแต่2 3 4 5 ขึ้นไปนะครับ ขอเครื่องหมายนะครับ Thailand Trust Mark จากกระทรวงพาณิชย์อย่างเงี้ยได้นะครับสามารถเผยแพร่และโฆษณาผลิตภัณฑ์ในจุลสารอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับได้รับการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าจากหน่วยงานภาครัฐและอปท.เห็นไหมครับก็ใช้เงื่อนไขทางด้าน กฎหมายข้อกำหนดข้อบังคับอะไรพวกนี้ในการสนับสนุนอุตสาหกรรมสีเขียวด้วยหมายความว่าถ้าบริษัทนี้คุณได้รับรองว่าเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวก็จะมีการจัดซื้อจัดจ้างผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากบริษัทของคุณอย่างนี้เป็นต้นคนไหนไม่ได้รับรองก็ไม่ได้เป็นแคนดิเดต ไม่ได้เป็น หน่วยงานแรกๆสำหรับการจัดซื้ออย่างนี้เป็นต้นนะครับ สิทธิประโยชน์ข้อสุดท้ายนะครับเป็นผู้บำบัดและกำจัดสิ่งปฏิกูลได้รับการอนุญาตนำสิ่งปฏิกูลออกนอกบริเวณโรงงานแบบอัตโนมัตินะครับมี mark ไว้หน่อยหนึ่งนะครับต้องเป็นยังไงบ้างเนาะ คราวนี้อุตสาหกรรมสีเขียวที่เป็น5ระดับเนี่ยนะครับ5ลำดับเนี่ย นะครับก็ครูอธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแต่ละขั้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 นนะครับรายละเอียด แบบพูดเพราะๆทำคลิปสวยๆก็มีอยู่ในนี้แล้วนะครับ คลิปสั้นๆ2นาทีกว่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนิดนึง
กระทรวงอุตสาหกรรมจัดทำข้อกำหนดอุตสาหกรรม เพื่อส่งเสริมและผลักดันให้ผลประกอบการอุตสาหกรรมได้มีการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อเข้าสู่การเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวไว้ 5 ระดับ ระดับที่ 1 ความมุ่งมั่นสีเขียว หรือ Green Commitment คือการแสดงความมุ่งมั่นในรูปแบบของนโยบาย เป้าหมาย และแผนงานที่จะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และมีการสื่อสารภายในองค์กรให้ทราบโดยทั่วกัน ระดับที่ 2 ปฏิบัติการสีเขียว หรือ Green Activity คือการดำเนินกิจกรรมตามนโยบาย เป้าหมาย และแผนงานที่กำหนด เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม และสำเร็จตามความมุ่งมั่นที่ตั้งไว้ ระดับที่ 3 ระบบสีเขียว หรือ Green System คือการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ มีการติดตามประเมินผล และทบทวนเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หรือการได้รับรางวัลด้านสิ่งแวดล้อมอันเป็นที่ยอมรับ
PHH ตัวใหญ่นะครับ
หรือได้รับการรองรับมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมต่างๆ ระดับที่ 4 วัฒนธรรมสีเขียว หรือ Green Culture คือการที่ทุกคนในองค์กรมีจิตสำนึกร่วมกันในการสงวนและรักษาไว้ซึ่งสิ่งแวดล้อมที่ดี และให้ความร่วมมือร่วมใจในทุกด้านของการประกอบกิจการให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และดำเนินการต่างๆ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กร ระดับที่ 5 เครือข่ายสีเขียว หรือ Green Network คือการขยายขอบเขตของการเป็นอุตสาหกรรมสีเขียว จากภายในองค์กร ออกสู่ภายนอกองค์กร ตลอดโซ่อุปทาน โดยสนับสนุนให้คู่ค้าและพันธมิตรเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวด้วย
เห็นไหมครับนี่ก็คืออุตสาหกรรมสีเขียว5ระดับนะครับ ซึ่งในแต่ละระดับเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือระบุชัดเจนว่าการที่มีความมุ่งมั่นสีเขียวเนี่ยจะต้องมีนโยบายจะต้องทำอย่างไรบ้างเขาก็จะมีแบบฟอร์มอยู่นะครับซึ่งแบบฟอร์มรายละเอียดเนี่ยมันอยู่ในคู่มืออันนี้เรียบร้อยอยู่แล้วอันนี้ครูใช้คู่มือตามเวอร์ชั่น9นะครับในการพิมพ์ครั้งที่9นะครับระดับที่2จะต้องมีอะไรบ้างนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับอยู่ในคู่มือนั้นๆ เปิดผ่านให้เห็นนะครับเห็นไหมเขามีตัวอย่างด้วย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมแต่ละที่ก็ถ้าอยากจะ ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆก็ควรจะต้องทำนะครับและครูก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสของนักศึกษาที่เรียนรู้เรื่อง Green Industry เมื่อเข้าไปในโรงงานอุตสาหกรรมก็จะสามารถเข้าใจถึงกระบวนการจัดทำ Green Industry ได้นะครับแล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมองค์กรสมมติถ้าเขาไปอยู่ในระดับที่ 4 ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าทำไมถึงจะต้องทำ Green Industry และเราซึ่งเป็นบุคลากรในโรงงานนั้นควรจะปฏิบัติตนอย่างไรมีแนวคิดอย่างไร นะครับ ตัวอย่างคู่มือลองไปหาอ่านดูนะครับ หลังๆน่าจะมีแบบฟอร์มมีอะไรด้วยมีตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ย่อหน่อยนึง โอเคนะครับสำหรับคู่มืออุตสาหกรรมสีเขียวพิมพ์ครั้งที่ 9 ในอันนี้นะครับ ก่อนที่ครูจะจบคลิปนี้ ครูมี กลับไปที่หน้าสไลด์นะครับก็มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับมีโรงงานนะครับในแต่ละระดับนะครับแต่ครูสนใจที่เป็นผลงานของ GI Green Industry ระดับที่ 4 ระดับที่ 5 นะครับซึ่งครูเลือกละว่าที่ระดับที่ 5 เนี่ยมีใครบ้างนะครับถ้าเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารก็เป็น CPF นะครับธนากรผลิตภัณฑ์น้ำมันพืชนะครับอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ก็ปูนซีเมนต์นครหลวงปูนซีเมนต์ไทยลำปางนะครับอุตสาหกรรมปิโตรเลียมเคมีโอ้โหพวกนี้ก่อมลพิษเยอะนะครับก็ให้ความสำคัญกับ Green Industry นะครับก็เป็น PTT Global Chemical นะครับระยอง Olefin ROC นะครับบางจาก Corporation โรงแยกแก๊สธรรมชาติระยองนะครับ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน IRPC นะครับมาบตาพุด ระยองเทอร์มินอลนะครับอุตสาหกรรม โรงผลิตไฟฟ้านะครับโรงไฟฟ้าพลังน้ำนะครับเขื่อนภูมิพลอุตสาหกรรมยางสังเคราะห์นะครับ เชฟสกิน Medical and Scientific ประเทศไทยจำกัดนะครับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เป็น Canon High Tech นะครับอุตสาหกรรมกระดาษนะครับมีไทยเคนเปเปอร์นะครับสยามคราฟบริษัท ผลิตภัณฑ์กระดาษไทยเบอร์รี่ยุคเกอร์นะครับชรอกไทยพีเจนนะครับอุตสาหกรรมน้ำตาลการน้ำตาลมิตรผลนะครับแล้วก็ที่ท่านสุรเกียรติพูดถึงคือบริษัท EA Absolute Energy Absolute นะครับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์ครูไม่แน่ใจว่าอยู่ในระดับใดเดี๋ยวลองค้นดูก็ได้นะครับค้นหาโรงงาน ช้าหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเรารู้ชื่อโรงงานแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับว่า แต่ละโรงงานเนี่ยเขาทำเรื่องอะไรได้บ้าง ทั้งหมดอันไหนชื่อโรงงานเนาะชื่อโรงงาน พลังงานบริสุทธิ์ Enter ไปไหมค้นหาข้อมูล อ๋ออยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ระดับ 3 นะครับ ระดับ 3 ระดับ 3 ระดับ 3 โอเค นะครับ เนี่ยเราก็สามารถค้นได้นะครับ แสดงว่าเขาแยกเป็นส่วนๆไปว่าโรงงานอยู่ส่วนไหนยังไงบ้างนะครับ นี้เห็นไหมเขาแยกกระบวนการผลิตด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกระบวนการผลิตแต่ละส่วนของโรงงานนั้นๆดูนะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่าในกระบวนไหนที่มันทำให้เกิด greener cleaner อย่างที่ว่า คลิปนี้น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ครูไม่ได้มาบรรยายแต่ครูเหมือนแนะแนวทางว่า Green Industry ที่พูดถึงการสร้างอุตสาหกรรม สีเขียวที่ทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อการพัฒนา Green Economy เศรษฐกิจสีเขียวนะครับ ซึ่งในประเทศไทยหน่วยงานหลักที่ดูก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็ซึ่งเขาแบ่งโรงงานเป็น 5 ระดับระดับที่ 1 2 3 4 5 แต่ละระดับก็จะมีความยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากแค่นโยบายสู่การปฏิบัติจริงนะครับเป็นวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็สร้างเครือข่ายความร่วมมือนะครับไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมตัวเองอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องตลอดห่วงโซ่พันธมิตรที่เกี่ยวข้องก็มีส่วน สำคัญในการสร้างอุตสาหกรรมสีเขียวด้วยนะครับพอเรารู้แบบนี้ปุ๊บการพัฒนาอุตสาหกรรมสีเขียวจะทำให้เกิดสิทธิประโยชน์ต่างๆนานานะครับการที่เรารู้เราเข้าใจก็จะสร้างประโยชน์กับเราแล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียนรายละเอียดในแต่ละโรงงานกันว่าส่วนใดบ้างที่ทำให้เกิด Green Process ขึ้นมานะครับคลิปนี้น่าจะสรุปสุดท้ายเพียงเท่านี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ